สวัสดีเพื่อนๆชาว Xseed ทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel เรานี่ Xseed ครับ อยู่กับรายการเรื่องเล่างานจีน อี พี ที่ สาม แล้วนะ เรามาพูดเกี่ยวกับงานจีนอีกแล้วนะฮะ วันนี้ผมจะเอางานจีนมาเปิดให้เพื่อนๆได้ดูกัน แต่ก่อนที่จะไปดูกันนะฮะ ผมขอบอกก่อนเลยนะฮะ ก็จะมีเพื่อนๆหลายๆคนที่ชอบงานจีนก็มีที่ไม่ชอบงานจีนก็มีนะฮะ ก็ใช้ดุลพินิจในการตัดสินใจในการซื้อหรือการรับชมแล้วกันนะ เพราะว่าผมทำคอนเทนต์มาเพื่อเอามาเปิดให้เพื่อนๆได้ดูกัน เรียกว่าเป็นคอนเทนต์ดูสนุกสนานไปแล้วกันนะ ไม่ได้มาสนับสนุนให้ซื้อจะพยายามอธิบายให้ทุกคลิปแล้วกันว่างานจีนที่ผมเอามานำเสนอเนี่ยเป็นงานจีนที่เป็นงานจีน custom งานจีน custom คืออะไร คืองานจีนที่งานลิขสิทธิ์ยังไม่ได้ทำออกมาในรูปแบบนั้นนะฮะท่าทางต่างๆ หรือว่าอิริยาบถต่างๆ ยังไม่ได้ทำออกมา ก็เป็นงานจีนที่เขาปั้นออกมาในรูปแบบต่างๆ ที่เขาจินตนาการขึ้นมาเอง ก็จะเป็นแบบหลาย ๆ ตัวที่ผมรีวิวไปนะฮะก็ไปดูได้นะครับอย่างตัวละครบางตัวงานแท้งานลิขสิทธิ์ยังไม่ทำออกมาเลย งานจีนทำออกมาแล้วครับตัดสินใจดูกันแล้วกัน บางคนอยากจะเก็บสะสมก็ไม่ได้ว่าอะไรเอาที่ความชอบดีกว่า DonnyXseed สนับสนุนให้ซื้องานจีนงานก๊อปแต่ละคนมีดุลพินิจของตัวเองอยู่ครับ เลือกซื้อตามที่เราชอบนะฮะผมผมก็เก็บบางตัวเท่านั้นนะฮะเก็บบางตัวที่ผมคิดว่ามันน่าเก็บงานมันทำออกมาให้เราเก็บสะสม เราไม่ได้ทำมาเพื่อซื้อมาขาย เราซื้อมาสะสม เก็บแล้วก็เอามาโชว์ตั้งดูเฉยๆเท่านั้นเองก่อนที่จะไปดูคลิปกันนะครับผมผมบอกก่อนเลยนะครับเพื่อนๆที่กดติดตามช่อง DonnyXseed กดกระดิ่งคอมเมนต์ทุกคลิปบ่อยๆ ต่อไปนี้ DonnyXseed จะกลับมาเป็นโนหนึ่งในการแจกของสะสมต่างๆ ผมจะทำการสุ่มแจกนะฮะในคอมเมนต์บ้าง ในการติดตามของเพื่อนๆบ้างนะฮะใครที่ยังไม่กดติดตามกดติดตามไว้นะครับไว้รอดูว่าคุณจะถึงวันนั้นเมื่อไหร่ที่ได้รับของจาก DonnyXseed นะครับบอกก่อนว่าของที่จะแจกณตอนนี้อาจจะไม่ได้ชิ้นใหญ่โตมโหฬารอะไรทั้งสิ้น จะค่อยๆ เติบโตไปตามช่องครับ ช่องเราโตมากแค่ไหนสปอนเซอร์มากเข้ามากเข้าน้อยขนาดไหนของก็จะชิ้นใหญ่ตามสปอนเซอร์ที่มันเข้ามานะฮะ <laughs> ลงคลิปวันไหนดูแล้วก็กดติดตามและคอมเมนต์ไว้นะฮะผมจะสุ่มแจกใต้คอมเมนต์นี่แหละตามเพจ DonnyXseed ด้วยนะ มันจะมีกิจกรรมเล่นที่นั่นด้วยบ่อยๆนะฮะแล้วก็ใน Facebook ไปติดตามกันแล้วเดี๋ยวไปดูโมเดลที่กำลังออกมาใหม่ล่าสุดกันดีกว่าไปไปไปกัน มาแล้วนี่มาส่งสดๆร้อนๆเลย มาส่งวันนี้เลยนะฮะตัวนี้เลยที่เห็นกันที่หน้าปก เรามาแกะดูพร้อมๆกันดีกว่าว่ามันเป็นตัวอะไรแล้วรูปแบบการปั้นออกมาดีหรือไม่ดียังไง ฟังเสียง มันมีเสียงก้งเก้งก้งเก้งเลยนะ แกะก่อน เปิดมายังไม่เจอกล่องโมเดลนะครับ มาแล้วอู้อู้ตัวนี้ฮิตโตะอยู่ในจักรวาลที่ หก เป็นนักสู้ของจักรวาลที่ หก มาแล้วนี่กล่องจะเหมือนโมโลเลยนะ การออกแบบกล่องเหมือนโมโลแต่มันก็บุบเยอะพอสมควรกล่องก็ไม่ได้แบบว่าออกมาดีนะฮะก็แต่ทำออกมาก็คล้ายๆโมโลอ่ะให้ดูงี้ด้านข้างก็เป็นแบบนี้เลยฮิตโตะนะครับฮิตโตะเป็นอีกหนึ่งตัวละครของดราก้อนบอลซูเปอร์เดี๋ยวไปดูตัวละครกันดีกว่า โอ้ตัวใหญ่มากนะฮะตัวใหญ่มากครับฮิตโตะตัวนี้โคตรใหญ่เลย นี่ให้ผมดูก่อนโอ้โหดูตัวใหญ่พอๆกับโมโลเลยอ่ะเดี๋ยวแกะก่อนนะ มีออกมาทั้งหมดสองช่องนะครับ ไม่มีโต๊ะ <laughs> ไม่มีโต๊ะรีวิวนะฮะช่วงนี้ที่มันไม่มีเก็บนะที่มันแคบมาก โอ้ เมื่อกี้เสียงก้องแก้งก้องแก้งคือนี่คือฐานน้ำแข็งเขาเรียกน้ำแข็งนะฐานตรงขาเขาอะตัวจักรวาลที่หกฮิตโตะนะฮะเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่งานแท้ยังไม่ได้ทำออกมานะฮะมันจะมีออกมาแค่สองชิ้นเท่านั้นนะครับทำออกมาบอกคำเดียวว่าโอ้โหอีกแล้วครับท่านอีกแล้วครับท่านทำออกมาดีอีกแล้วครับท่านดีจริงๆครับท่าน <laughs> ดูฮะโอ้ดูประกอบกันก่อนเลยโบ๊ะบะหืมพอดีเป๊ะเฮ้ยงานจีนงานจีน custom ดู เรามาดูกันที่หน้าของฮิตโตะกันดีกว่านะฮะก็เท่าที่ดูนะก็คือการลงสีดูดีขึ้นนะฮะแล้วก็เขาเรียกว่าเนียนขึ้นแต่ก็ยังมีตำหนิเล็กๆน้อยๆอยู่นะฮะก็ไม่ได้เนียนเท่างานแท้อยู่แล้วนะฮะเปรียบเทียบกันไม่ได้ก็จะมีลงเบี้ยวบ้างนิดๆหน่อยๆแล้วก็ตามตัวอาจจะมีรอยบางจุดนะฮะอย่างตรงเอวด้านหลังของฮิตโตะของผมเนี่ยก็จะมีรอยเป็นเหมือนรอยถลอกอยู่นะฮะลงสีไม่ค่อยดีนะครับเป็นรอยเหมือนรอยสีถลอกถลอกนิดๆนะครับแล้วก็ตามจุดต่างๆก็ยังไม่ได้มีอะไรมากวัสดุก็จะต่างจากงานแท้อยู่แล้วนะฮะอย่างว่างานจีนก็เขาจะใช้วัสดุที่แบบว่าราคาถูกกว่าเกรดต่ำกว่างานแท้แน่นอนการปั้นออกมาผมว่าดีอ่ะดีแล้วก็เนียนสวย <laughs> นะผมผมว่าผมว่ามันสวยอ่ะเพราะว่างานแท้ยังไม่ทำออกมาเราก็ยังไม่รู้ว่างานแท้ทำออกมาจะเป็นยังไงนะครับตัวนี้ฮิตโตะนะครับผมก็ถือว่าใช้ได้นะฮะการยืนของมันก็ถือว่าวางได้ดีเลยไม่มีการเอียงหรือล้มอะไรทั้งสิ้นใส่ฐานปุ๊บวางได้ตรงเป๊ะเลยนะฮะส่วนสูงของมันก็จะอยู่ที่ประมาณสามสิบเซนติเมตรสูงอยู่พอสมควรใครชอบก็ลองไปติดต่อติดตามหาซื้อตามเพจได้นะครับผมทำไมเขาทำออกมาได้ดีนะฮะก็คือทำออกมาให้ให้งานแท้หวั่นๆละตอนนี้นะก็คือมันเปรียบเทียบยากแล้วเมื่อก่อนยังมีการเปรียบเทียบว่าเอองานแท้มันยังวัสดุดีกว่าอะไรอย่างนี้ใช่ป่ะเดี๋ยวนี้งานจีนนะฮะทำออกมาให้ดูให้ดูกันใกล้ๆเลยเนี่ยงานจีนทำออกมาไม่ต่างอะไรกับงานแท้สักเท่าไหร่เลยนะแต่ก็อย่างว่าฮะวัสดุมันคนละอย่างกันอยู่แล้วเพราะว่าเกรดวัสดุของงานจีนงานพวกเนี้ยมันจะไม่ได้งานดีกว่างานแท้แน่นอนแต่ถามบอกว่าว่าถ้าดูในสายตานะครับสวยแล้วก็เนียนขึ้นกว่าเมื่อก่อนเยอะความคิดเห็นส่วนตัวนะลองดูเฉยๆถ้าดูเป็นคอนเทนต์ว่าเอ้ยงานจีนเดี๋ยวนี้เขาทำออกมาเป็นยังไงแล้วนะฮะดูฮะแม่โคตรเนียนเลยดูหน้าก่อนฮิตโตะว้าว งานจีนนี่คืองานจีน custom นะครับผมฮิตโตะนะฮะสวยมากนะก็ลองดูใครที่สนใจที่อยากจะซื้อก็ลองไปติดตามตามเพจต่างๆที่เขาเปิดพีเปิดขายกันนะฮะเยอะแยะไปหมดเลยอ่าสวยงามมากนะครับผมก็อย่าลืมครับไปกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ DonnyXseed นะครับเดี๋ยวจะทำการแจกโมเดลต่างๆที่ผมมีอยู่นะฮะจะพยายามทยอยแจกไปเรื่อยๆตอนนี้ของเต็มห้องมาหมดแล้วนะฮะไม่มีที่ยืนไม่มีที่เดินไม่มีที่เก็บไม่มีที่วางแล้วก็จะพยายามแจกเพื่อนๆชาว Xseed ละกันนะฮะใครที่กดติดตามช่อง DonnyXseed เตรียมตัวได้เลยสุ่มจากการกดติดตามสุ่มจากการคอมเมนต์นะครับผมใต้คลิปต่างๆที่ผมลงคลิปไปนะฮะใครที่คอมเมนต์บ่อยๆคุณมีสิทธิ์ได้แน่นอนนะครับผมที่เห็นกันหน้าตากันบ่อยๆมาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับนั่นแหละเตรียมตัวเดี๋ยวผมจะติดต่อกลับไปนะจ๊ะ Dxs No หนึ่งนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะฮะมาแค่นี้แหละพูดคุยกันแค่นี้แหละ ไปแล้วไปแล้วบ๊ายบาย เย้ ฮิตโต โฟกัสสิ